ก็มาถึงพัทยาครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราได้ทําหลากหลายมากแล้วก็วันนี้แต่เราคิดว่าน้องเด็กๆทุกคนที่มาประกวดกทั่วโลกเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วแหละ,ละในการที่จะช่วยโปรโมตการท่องเที่ยวเ,เราด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีความพยายามแล้วก็มีความหลากหลายมากแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราได้จากนางนงามทั้ง22ประเทศก็คือ ความแตกต่างในแต่ละประเทศในเรื่องของความยอมรับในด้านสังคมในด้านกฎหมายเราก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยยังขาดและยังต้องการเ,เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเท่าเทียมใเรื่องอะไรเงี้ยก็มันไม่ใช่แค่เอนเตอร์เทนเมนต์อย่างเดียวสิ่งที่เราได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบทำไงให้เรา ปรับตัวเองให้ทําให้ทุกคนในประเทศมีความสุขได้ไม่จําเป็นที่จะต้องเป็นเหมือนมินอริตี้อะไรเงี้ยค่ะ,ะ,ะ,ะามาีจากเมื่อกี้หลักจากไาสองพันหลักเมทีมาที่ไหนแบบมีหลายประเทศที่น้องฟนมาด้วยแล้วแล้วก็ยังมีหลายคนกข์วิทาไมแบบว่าประเทศนู้นเกิดเสน่ห์แล้วยังเหนืประเทศไทยอย่างไรใช่ก็คือประเทศยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะพ่อแม่จะไม่ค่อยยอมรับส่วนใหญ่ยก็จะถูกเออเขาเรียกอะไรถูกถูก ให้ออกจากครอบครัวแต่เขาก็จะแบบสามารถสู้ชีวิตมาได้ด้วยตัวเองสิ่งที่เราได้เห็นนะ<อ>ก็คือ,อบางประเทศก็เปลี่ยนคำํำหน้าได้บางประเทศเนี่ยไม่ต้องแปลงเพศก็เปลี่ยนคำดำหน้าได้แล้วก็บางประเทศอยากจะแปลงเพศก็มีคอนเซาส์ในการที่จะให้ให้ให้ความเข้าใจก่อนอแล้วก็ดูในเรื่องของอจิตใจก่อนแล้วก็แปลงเพศให้ฟรี บางประเทศเนี่ยไม่แค่ปบ,แบบบนเทศนะทำเขาเรียกอะไรเฟสมีคอนตรัปชันให้ฟรีเนื่องจากว่าอยากให้ใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงเนี่ยนวันนี้สิ่งที่เรามองก็คือว่าเออแล้วเราแล้วเราอย่างประเทศไทยเนี่ยเราควรจะให้ให้ให้โอกาสเขาเหล่านั้นอย่างไรบ้างอีกอันนึงก็คือสิ่งที่เราอยากให้เห็นเนื่องจากว่าเด็กส่วนใหญ่ถูกให้ออกจากครอบครัวแล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาจะได้รับความรักจากตรงไหนแทนเนี่ยวันนี้การเปลี่ยนแปลงของโลกอะ่ะส่นวนใหญ่ก็จะมีคิกเด็กมีโรงเรียนที่รับความเข้าใจในเรื่องของ diversity มีการสอนให้กับครูออและออคนที่มาดูแลในโรงเรียนต่างๆเนี่ยว่าเราจะดูแลเด็กที่มีความหลากหลายทางเพศยังไงแล้วก็ให้เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขยังไง พราะฉะนั้น่ะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดหลอดลงไปอีกที่เราเห็นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องผลักดันมากขึ้นหรือว่าความเข้าใจเนี้ยมันจะต้องอยู่ในโรงเรียนไทยด้วยไม่ใช่แค่ international school แล้วก็โรงเรียนไทยก็ต้องให้ความสําคัญเรื่องนี้เพื่อผู้จับเป็นกระบอกเสียงไม่ว่าจะไปสัมภาษณ์รายการต่างๆว่าเพื่อให้สัมภาษณ์รายการต่างๆเวลาพูดถึงเรื่ีรีิิคอะไรอย่างผู้จัก็จะมีแบบลองไายบ้างอย่าผู้จับคิดว่าผู้จัาต้องเป็นกระบอกเสียงนะนเท่าไหร่ผู้บรการเปลี่ยนแปลง จริงอ่ะจ๋าก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งสิ่งที่สําคัญที่สุดอ่ะพวกเราเองเราจะต้องหันมาเป็นคนมาร่วมกันเป็นกระบอกเสียงอีกอันนึงอ่ะเราต้องเอาสาระเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การทํางานอะไรต่างๆเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์มันเพื่อให้คนอื่นี่ยมาเข้าใจเราเพิ่มขึ้นแต่ว่าเอ่อ LGBTQ ต้องเข้าใจว่าตัวเองต้องมีสิทธิ์อะไรก่อนแล้วก็ เราจะต้องไม่ไปมองในเรื่องของอ้าแบบอะไรที่มัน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 ไม่จําเป็นที่จะต้องทําแต่ว่าสิ่งที่จําเป็นที่ต้องทําคืออะไรก็คือเราต้องเป็นช่วยกันเป็นกระบอกเสียงที่ถูกต้องและอีกอันหนึ่งคือใครก็ตามที่สามารถเป็นสปอคเพอร์เซนหรือว่ามีแพลตฟอร์มในการที่จะพูดได้แล้วเนี่ยน่าจะช่วยที่จะทำเป็นกระบอกเสียงให้พวกเราได้มากอย่างคนในงอนใน LGBT ที่เป็นกระบอกเสียงเยอะมากแต่เราจะ ทำยังไงให้มันเป็นรูปธรรมในเรื่องของเชิงนโยบายเชิงสวัสดิการของรัฐในการที่จะทำให้ LGBTQ รู้สึกรู้สึกเขาเรียกอะไรสบายดีในการที่จะใช้ชีวิตแล้วก็ไม่ถูก discriminate ม่ในเชิงสายตาในเชิงอะไรก็ตามอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะต้องมันจะต้องลงลากลึกไปในเรื่องของวัฒนธรรมและวิธีคิดเลยวยฒนธรรมองศาที่หนึ่งวันเนี้คนที่มองอินเตอร์วีนเนียต้องมีความพร้อมยังไงบ้างด้านไหนบ้างดวงตาอย่างไรสวยเนี่ย,สวย,ยสวยเยอะมากค่ะแต่ว่าสิ่งที่สําคัญอ่ะแต่ว่าเขาต้องเป็นคนที่เป็นกระบอกเสียงให้กับ LGBTQ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ด้านนี้แล้วรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรมันต้องมี How To ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่ามันก็เป็น้านที่ที่ยากแต่ว่าแต่ว่าทุกคนทำได้แล้วว่าวันนี้ใครก็ตามก็เป็นอินสะแตนเซอร์ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเป็นยูทูบเบอร์เป็นอะไรหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็เป็นการง่ายแล้วแหะว่าจริงๆเทคโนโลยี Technology, หรือดิจิทัลก็เปิดโอกาส หลังจากที่ทุกอย่างมัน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 เป็นแบบนี้ไปแล้วยะันก็เปิดโอกาสที่เราทํางานง่ายขึ้นอย่างนี้มีสิทธิ์ไหมคะที่กวากจะได้มงคามีสติเห็นเพราะว่าแปลงชาวไทยรอนมากคือจะบอกว่าสวยเนี่ยเขาก็สวยอยู่แล้วนะแต่ว่ามีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์จะต้องดูลุ้นรอบลึกๆนะคะเพราะว่าจริงๆเราจะเดาคาดการณ์ไม่ได้เลยว่าใครจะมาเป็นตัวเองทันทีก็มามึกก็เข้ามาชนะ ในความเป็นคนที่จัดงานอะ่ะเราเอาใจช่วยทั้ง22ประเทศแล้วเราก็อยากให้ทั้ง22ประเทศมีสแสดงออกถึงศักยภาพที่เต็มที่บนเวทีนี้ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าแต่ละคนอะ่ะมีของดีอะไรกันบ้างแต่ว่าในที่สุดมันต้องเอามอง,งัดกันมาโชว์กันในเวลา,วลานี้ช่งวง2ชั 2> ่วโมง จ่คิดว่ามันเป็นเรื่องของความพร้อมนะความมั่นใจในการที่แบบแสดงออกพ e r คอมเมนต์ส่วนใหญ่เขจะเก่งกันหมดแล้วนะคำถามเนี่ยแต่ว่านะ่าจะเป็นเรื่องที่หนักหนักใจที่สุดการใช้ภาษาอังกฤษหรือการตอบแบบมีนัยะสำคัญนะแต่ว่าเป,เป็นเรื่องที่ยากที่สุดแล้วก็มี International Queen สิน r ตัวนี้เช q น e e นสิ่งที่ต่างจากทั้งหมดก็ดคือคุณต้อง very charming ในการที่จะสร้าง ให้คนมาให้ความสนใจเขาแล้วเราจะได้เป็นคนที่มีกระบอกเสียงได้ค่ะพี่มถามว่ใส่เรื่องหนึ่งค่ะลูกสาวแต่งงานแล้วค่ะพี่บอยปบ<ะ>เป็นยังไงบ้างคะก็หายไปเลยไงคะเนี่ยคะ่ <c oughs> นะ <c oughs> น,นางก็ไม่มาแล้วคะ่ะนางก็ต้องอยู่ภูกเก็ตแล้วก็นางก็บอกว่าขอตัวเพราะว่าควีนต่างๆเนี่ยมาช่วยเราเยอะมากเขาเราก็ยินดีที่ให้น้องมีความสุขนะคะในวันงานคืเขาเปลี่ยนลูกาเป็นแม่อีกคนหนึ่งเลยนะคะ าการร้องไห้ารู้สึกไงไบ้างสาก็ร้องไห้เพราะว่า๋าตอนที่จะเปิดเวที Miss International Queen ปีแรกอ่ะ๋าก,ก็ไม่คิดว่าเขาจะได้ที่หนึ่งเนื่องจากว่าในการเป็นคนจัดอ่ะ๋ากกไม่อยากให้ประเทศไทยได้หรอกจ๋ากลัวว่าปีที่สองอ่ะสาก,ก็จะต้องไม่มีใครมาแน่ๆเลยแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าพอเรามองกลับไปอะเราทำถูกแล้วเพราะว่าเราอะให้เป็นคะแนนดิบจริงๆที่ว่า ใครจะได้มันก็คือเขาต้องสมองอนะ่ะเพราะฉะนั้นอะ่ะเราก็คิดว่าเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีเราไม่ได้ทําให้ทุกคนผิดหวังอนะ่ะแต่วันนั้นจะมาวันนี้มันเหมือนเราโตมาด้วยกันแล้วเราก็เหมือนเหมือนเรารักทุกคนนะเหมือนเป็นคนในครอบครัวไม่ใช่แค่ปล่อยนะทุกประเทศอะ่ะถามได้เลยมันคือเป็นมันเป็นความรักที่เราพูดไม่ได้ว่าอยู่ดีๆจะก,ก็มีเพื่อนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยจะไปประเทศไหนเพื่อนๆก็แบบ เพี่กับเราอะไรอย่างเงี้ยเยนาเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้ทํางานนี้เราได้ทํางานมิสซินเตอร์เนชวนฟีแล้วเราดีใจว่าจน17ปีเนี่ยเรามีเขาเรียกอะไรมี progress ที่ดีมากในเรื่องของความเข้าใจเรื่องของออ awareness ของ LGBT อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ LGBT ก็ได้รับการยอมรับใน,ในทางสังคมค่อนข,ข้างเยอะมากแล้วก็เราเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถ โชว์ความสามารถของพวกเขาได้อะไรเงี้ยเราก็ดีใจนะแต่ว่า all ินอแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วก็มาช่วยกันช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งอ่ะแล้วก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือในประเทศต่างๆเนี่ยทําได้ดีมาก,าการครับแล้วสมที่ปอยถักต้อไหมครับก็ภูมิใจใช้คาว่าภูมิใจดีกว่าเพราะว่าเขาก็เหมือนน้องเราคนหนึ่งอ่ะเออแต่ว่าในความ ถูกพันนั่น่ะเราอธิบายไม่ได้ว่ามันมันก็เหมือนกับทุกคนแหละที่ที่เราก็ช่วยกันปรูมิ่งกันมาคนเรามันก็มีเด็กแล้วก็ค่อยๆเป็นผู้ใหญ่แล้วก็รู้ว่าวิถีชีวิตที่เราจะต้องดําเนินน่ะสิ่งที่ถูกต้องคืออะไรสิ่งที่สําคัญที่สุดเราจะอยากได้คนแบบนี้เยอะๆเลยแต่ว่าของเด็กๆทุกคนที่มาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็สามารถที่จะแบบ เหมือนเป็นอินสปีเรชั่นให้คนอื่นเป็นไอดอลให้คนอื่นแล้วในทางที่ถูกต้องด้วยนะ,ะซึ่งเราก็แบบแฮปปี้ถูกต้องแล้ว,ว,วค่ะทุกศาสตร์ถามคนมองว่าองค์กรทุกปีมีทุกปีมีอินเตอร์อย่างเป็นเหวุผลข้อเท็จของแอลซีบีดีที่อยากจับใสาก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนอ่ะเปิดใจกว้างแล้วก็เห็นในสิ่งที่เราทำแล้วมันแบบ แต่คือจ๋ามีความตั้งใจว่าเราต้องทําอะไรที่เหมาะสมแล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับสังคมอเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบคนทุกคนแบบให้โอกาสเราจะทําอะไรก็ตามแบบอย่างแบบทำแฟชั่นโชว์หรือจะทําอะไรที่แบบบางคนก็บอกโอ้ยเป็นไป,นปนไม่ได้หรอจะไปอยู่ในอุทยานไดย้ยังไงอะไรเงี้ยจ๋าก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างนะมันถูกกาหนดมาแล้วว่าสิ่งที่เราแบบตั้งใจทําให้มันดีที่สุดอ่ะ ทุกคนก็ช่วยเหลือทุกคนก็เห็นใจพญานาจ่าจคิดว่าส,สิ่งที่อยากเดินอยู่เนี่ยแล้วจาก,ก็พยายามเดินในทางที่ถูกอะเป็นสิ่งที่ทําให้เราสบายแล้วก็ทําให้เราสักเซสได้พรานาจาก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่มีอะไรที่ยากเกินไปถ้าสมมุติวันนี้เราจะขอเรื่องเรียกร้องเรื่องสิทธิ์หรือเรื่องอะไระเรารีบทำเพราะว่าตอนนี้ เหมือนฟ้าสว่างแล้วก็มีคนเข้าใจเราเยอะดูสิ mm hmm. พาเลตเ mm hmm. นี่ยมีกันทุกอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นกนหมายความว่าเขาเริ่มที่จะเห็นว่าเราเป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องแฮปปี้ก่อนสังคมถ้าสมคนมีคนส่วนน้อยที่ยังไม่แฮปปี้อยู่เราก็ทุกคนจะต้องทําให้มันให้มันดีไหนแฮปปี้แต่สิ่งที่อยากทำนะเราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนที่แบบทําอะไรเพื่อสังคมอะไรเริ่มต้นนะ่ะ เราก็ทําเพื่อลูกน้องเราก่อนเพราะว่าลูกน้องเราเป็น L G B T แล้วเราเข้าใจ <c oughs> เพราะฉะนั้นจ๋าก็มีโอกาสที่ได้ต่อยอดแต่ถ้าสมมุติเป็นคนอื่นจ๋าก็คิดว่ามันก็จะเป็นแต่ละเวของแต่ละคนว่าเรามีใจเปิดรับหรือ,อยังเราคิดว่าเราจะช่วยได้ยังไงเราจะสอนลูกหลานเรายังไงถ้าเราเป็นคนแบบสเตรสเราจ,จะสอนไงให้ทุกคนใจกว้างกับลูกหลาน L G B T Q หรือ,อ,อสังสรรกันยังไง อั ει, นนี้กเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะอยู่ในความแตกต่างให้ได้แล้วในอนาคตเราต้องอยู่กับความแตกต่างและต้องอยู่ให้ได้ดีด้วย